ประธานในพิธีนะคะ ท่านก็เยี่ยมชมบูธต่างๆนะคะ ค่ะสักครู่นะคะ เพราะว่าสื่อมวลชนก็ทำข่าวก็อาจจะแพร่นะคะท่านผู้ว่าก็ท่านชุติเดชนะคะคุณสมบัติผู้แข่งขันเราไม่จำกัดจำนวนค่ะสามารถแข่งได้จะสวยงามนะคะ ใช้วัตถุดิบต่างๆใช้ผักนะคะหรือความสวยงามเวลาพูดไปแล้วให้ยากที่เราเนาะนำเสนออย่างไรนะคะก็จะได้ตรงนี้สิบคะแนนกันกับพี่น้องกลุ่มเกษตรกรกลุ่มอาชีพต่างๆนะคะจำนวนมากมายเลยทีเดียวแล้วก็จะเข้าสู่พิธีเปิดนะคะซึ่ง นะคะใน ในพิธีเปิดนั้นนะคะก็จะ แหล่งอาหารนะคะดินที่อุดมสมบูรณ์นะคะก็สามารถปลูกพืชผักต่าง
จันทร์พร้อมด้วยท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ท่านคำกล่าวรายงานจากท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดแพร่ซึ่งท่านจะได้กล่าวรายงานวัตถุประสงค์
กราบเรียนท่านชุติเดชมีจันทร์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ประธานในพิธี ท่านณัชชามีจันทร์ประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่ค่ะดิฉันค่ะด้วยกระทรวงมหาดไทยได้ประกาศเจตนารมณ์การขับเคลื่อนประเทศไทยยั่งยืนร่วมกับองค์การสหประชาชาติ ยู เอ็น เมื่อวันที่ หก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทุกจังหวัดได้มีการประกาศเจตนารมณ์เพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินภายใต้แนวคิดอาหารก่อกำเนิดเกิดจากดินเนื่องในโอกาสวันดินโลก กระทรวงมหาดไทยจึงได้กำหนดให้เดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นเดือนแห่งการสร้างความตระหนักรู้เพื่อแสดงออกถึงเจตนารมณ์ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินที่เป็นรูปธรรมเพื่อให้เกิดการขยายผลการสร้างความยั่งยืนเชิงประจักษ์ในทุกพื้นที่ โดยขอให้ทุกจังหวัด บูรณาการความร่วมมือในการจัดกิจกรรมเพื่อสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินค่ะจังหวัดแพร่ได้จัดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืนของจังหวัดแพร่ซึ่งได้บูรณาการโดย หน่วยงานสำนักงานจังหวัดแพร่สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดแพร่สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่สถานีพัฒนาที่ดินแพร่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรแพร่ที่ทำการปกครองอำเภอเมืองแพร่ค่ะและโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะคะต้องขอขอบคุณทางอองค์กร องค์การบริหารส่วนตำบล วังธงนะคะท่านนายกวิราช ธัญพัฒนกุลนะคะท่านนายกอบตวังธงธงนะคะที่ได้ให้ความกรุณาให้การสนับสนุนในการกิจกรรมครั้งนี้นะคะเป็นอย่างดีค่ะให้ความรู้เรื่องสารชีวพันธุ์บำรุงดินปุ๋ยอินทรีย์นะคะกิจกรรมสมทบพันธุ์พืชให้แก่ชุมชนนะคะกิจกรรมปลูกของดีตำบลวังธงนะคะโดยการปลูกพืชผักสวนครัว และไม้ผลบริประธานในพิธีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ท่านชุติเดชมีจันทร์นะคะได้กล่าวเปิด กิจกรรมพร้อมนำ หัวหน้าส่วนราชการและผู้เข้าร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมตามลำดับต่อไปค่ะ
ค่ะในลำดับต่อไปนี้
แพร่กับผมนายสมศักดิ์สุขประเสริฐในอำเภอเมืองแพร่ ในนามผู้แทนส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลวังธงอำเภอเมืองแพร่ยินดีต้อนรับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่และท่านประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดแพร่หัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนทุกท่านนะครับที่มาร่วมกิจกรรมในพื้นที่ตำบลวังธงในวันนี้นะครับ ซึ่งทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังธงและประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรดินโดยบูรณาการกับส่วนราชการที่เกี่ยวข้องในจังหวัด จัดกิจกรรมในวันนี้ขึ้นโดยทางองค์การบริหารส่วนตำบลวังธงได้จัดให้มีกิจกรรมหน้าบ้านหน้ามองระดับตำบล ประจำปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งเป็นการประกวดการแข่งขันการปลูกผักสวนครัวเช่นตะไคร้ข่าบริเวณพื้นที่หน้าบ้าน ที่ติดถนนของแต่ละครัวเรือน ซึ่งนอกจากนี้จะเป็นการสร้างความตระหนักในรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดินแล้วยังถือเป็นการใช้พื้นที่ส่วนที่ว่างเปล่าให้เกิดประโยชน์สร้างเป็นแหล่งอาหารและถือเป็นการร่วมกันพัฒนาพื้นที่ตามที่จังหวัดแพร่ได้มุ่งเน้นให้เป็นจังหวัดที่สะอาดหนึ่งในตัว สิบสอง ชี้วัดเป้าหมายร่วม ที่ทางองค์กรปกครองท้องถิ่นต้องร่วมกันดูแลรับผิดชอบ ให้ชุมชนสะอาดน่าอยู่น่ามองนอกจากนั้นกิจกรรมในวันนี้มีการแข่งขันการใช้วัตถุดิบหลักจากผลผลิตในพื้นที่เช่นแตงไทยมาประกวดแข่งขันการทำขนมจากแตงไทย การทำราบลีลากิจกรรมอื่นๆซึ่งเป็นโอกาสที่ดีที่จะประชาสัมพันธ์ของดีที่อยู่ในตำบลวังธงให้เป็นที่รู้จักพร้อมทั้งสร้างความสามัคคีกับทุกฝ่ายในพื้นที่สร้างขวัญกำลังใจและมอบแนวทางในการปฏิบัติงานด้วยความสามัคคีแก่ทุกภาคส่วนทุกภาคีของตำบลวังธง สุดท้ายนี้ขอขอบคุณทางจังหวัดแพร่ที่ได้ร่วมบูรณาการในการจัดทำกิจกรรมในวันนี้ขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์ในการสร้างความตระหนักถึงการฟื้นฟูและการอนุรักษ์ทรัพยากรดินและความสามัคคีของพี่น้องประชาชนในพื้นที่ตำบลวังธง และก็ผมมีความคาดหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในการสร้างความตระหนักรู้ในการอนุรักษ์ทรัพยากรในพื้นที่ให้มีความยั่งยืนต่อไปครับขอบคุณครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณนะครับที่วันนี้ ได้มามีโอกาสเยือนสถานที่แห่งนี้นะครับ ซึ่ง ต้องขอบคุณแรกขอขอบคุณเจ้าของสถานที่ ก็คือท่านนายก องค์การบริหารส่วนตำบลวังธงรวมถึงเจ้าของสวนจันผา ภิรมย์ราช ก้าวแรกที่มานึกว่าเป็นที่ดินของอบต.วังธง นะครับ เราเพิ่งมาสอบถามท่านนายกท่านนายกบอกเป็นของเอกชน แสดงว่าเอกชนได้ให้ความสำคัญ นะครับในเรื่องของการดูแลฟื้นฟูนะครับทั้งดินน้ำ นะครับทั้ง พืชพันธุ์ธัญญาหารที่ที่ดูได้ นะครับไม่ไม่ใช่ว่าเป็นการสร้างขึ้นมาหรือเนรมิตขึ้นมา เป็นสถานที่ที่เจ้าของเนี่ยเขาดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง นะครับซึ่ง จากการคำกล่าวรายงานของท่านหัวหน้าสำนักงานจังหวัดก็ดี ท่านนายอำเภอเมืองก็ดีนะครับก็คงต้อง ชื่นชมนะครับในกิจกรรมในวันนี้ นะครับมาก่อนเวลาก็ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ก็คือตรวจดู เยี่ยมชมบูธต่างๆและให้กำลังใจ นะครับก็ถึงทราบว่า วันนี้มีการประกวดนะครับอาหาร ตั้งแต่ลาบคั่วไก่และขนมที่ทำจากแตงไทย นะครับรวมถึงการนำ ทั้งพืชผักนะครับทั้งปลอดปลอดภัยจากสารพิษหรือ พืชผักอินทรีย์ก็ดีนะครับรวมถึง กลุ่มอาชีพนะครับไม่ว่าผึ้งไม่ว่าอะไรนะที่นำมาแสดงให้เห็นนะครับ ผู้ผู้ผู้ซื้อนะครับกับเกษตรกรในพื้นที่ นานๆจะได้ยินสักทีว่าตรงนี้เป็นศูนย์กลางในการรวบรวมสินค้าแล้วก็รวบรวม ผู้มาซื้อนะครับหาตลาดพูดง่ายๆคือหาตลาดให้กับพี่น้องเกษตรกร นะครับ ก็เป็นเรื่องที่น่ายินดีนะครับ ก็ยังคุยกับท่านนายกไว้นิดนึงว่าเห็นแล้ว เดี๋ยวที่รายการอาหารใดนะครับคงได้เวลาอันสมควรแล้วนะครับ กับผมขอเปิดกิจกรรมสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูและอนุรักษ์ทรัพยากรดิน เนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปี การประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืนจังหวัดแพร่ณบัดนี้ครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ค่ะเดี๋ยวจะร่วม
สามสองหนึ่งค่ะเสียงปรบมือค่ะ ค่ะวันนี้นะคะเรามาเริ่มการสร้างความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูเลยนะคะเรียนเชิญท่านปศุสัตว์จังหวัดท่านแรงงานค่ะค่ะค่ะท่องเที่ยวและกีฬานะคะท่านสถิติ ค่ะขอบคุณท่านหัวหน้าส่วนราชการซึ่งท่านก็เป็นพลังอันยิ่งมอบนะคะกล้าพันธุ์พืชผักสวนครัวเป็นลำดับต่อไปค่ะ ค่ะทีมงานที่เข้มแข็งนะคะของวังธงค่ะ ค่ะ ค่ะมอบไปกับหมู่ที่หนึ่งนะคะ อีกห้าปีเราจะมาชิมค่ะ สมุนไพรไทยค่ะอมแล้วชุ่มคอนะ ค่ะ
มะเม่า
ที่มาเม่าค่ะ
มะเม่าที่เอาไปแกงใส่
เนาะ เห็ดถอบล้ำนะเจ้า ไปมาเมากันล้ำและหมู่สุดท้ายนะคะหมู่หกผู้ใหญ่สุพจน์ค่ะ อันนี้น่าจะเตือนคมาควิดนะคะ
มาควิดมาควิด
ค่ะและเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่ ทุกหกหมู่นะคะมอบกิตติบัตรแก่ชุมชนที่ชนะเลิศการแข่งขันหน้าบ้านหน้ามองของดีตำบลวังธงขอแสดงความยินดีขอเสียงปรบมือให้กับหมู่หกค่ะนำโดยผู้ใหญ่สุพจน์พจนานะคะ ที่สองได้แก่หมู่สองผู้ใหญ่ชานนท์คำวันค่ะ ค่ะหลังจากนั้น วันนี้เนาะ อ่าเขาก็บอกมาก่อนนะคะเดี๋ยวเราจะมาเป็นแตง ขนมด้านนะคะลงไปข้างล่าง ปันด้าใช่ไหม ใช่ ค่ะอ่าพี่น้องเจ้าอันนี้เป็นการสามและการที่เป็น ชา นะดอกไม้ ทุกปีก็ใส่เหมือนกันดูพริกหอมห้าคามาแกงเกียหอม เดี๋ยวมันจะล้ำก็ได้เนาะเออถ้าต่ำไปเนี่ยกับข้าวต่ำไปล่องไปใส่ใจ แต่ถ้าต่ำไปถ้าคนเกลียดในหัวเนี่ย
ทางด้านเกี่ยวกับการมอง เออคนเรานี่มันจะแบบกินอย่างเดียวตั้งแต่จะไปกินเนาะเย้ย
เราโดยเฉพาะ คนในชุมชนนะครับ ซึ่งมีการ ฟื้นฟูและการรณรงค์การมีส่วนร่วมนะครับ ดังนั้นน่ะ ที่คำถามเมื่อกี้ว่า เตรียมงานเหมือนกออย่างเนี้ย พื้นฐานในเรื่องเนี้ยในเรื่องการมีส่วนร่วมของชุมชนตำบลของผมเนี่ย เป็นมีพื้นฐานที่ดีมาแล้วนะเพียงแต่ว่าเขาจะยิบเอาส่วนนั้นแหละออกมาเพื่อ หน่วยงานหรือว่าคนภายนอกได้เห็นได้แค่ไหนนะครับ ของดีในในตำบล ซุกซ่อนอยู่ในครัวเรือนอยู่ในครัวเรือนเยอะ เพียงแต่ว่าผมถูกงานออกมาผมถูกผลักดันออกมานะ ตั้งแต่นี้ไปเนี่ยเขาจะวางโครงสร้างในเรื่องของอาชีพวางโครงสร้างในเรื่องของสิ่งที่เขามีอยู่ วิธีคิดคือว่าของเขามีอยู่แล้วเนี่ย เขาต้องต่อมัน อย่างเรื่องการเกษตรการอย่างเรื่องอาหารกันเนี่ย ตำบลโค้งถนัดถ้าจะเอาเรื่องอื่นมาใส่ให้เพื่อนเนี่ยเป็นบทถนัดนะดังนั้นน่ะ สิ่งที่มันมีอยู่เขาส่งเสริม โดยเฉพาะเรื่องการตลาดนะวันนี้เดี๋ยวสักพักเนี่ยเดี๋ยวจะมีการปรับเวทีนะครับ ทำ เอ็ม โอ ยู กันระหว่างคนที่ปลูกพืชสวนครัวนะฮะกับคนซื้อที่มาจากจังหวัดพิษณุโลกนะฮะ วันนี้ก็มีการตกลงเรื่องปลูกตะไคร้ นะมาประกันราคามาอย่างนั้นนะฮะแล้วก็อาหารชุมชนเนี่ย ถ้าจากนี้ไปเนี่ยบ่ใจว่าประกวดแล้วหายไปเลยนะ พอประกวดเสร็จปั๊บเนี่ยใครได้ที่หนึ่งเรื่องอะไรอย่างหลังจากนั้นน่ะพอมีคนภายนอกเป็นเห็นเพจเป็น เป็นสั่งซื้อเป็นสั่งอย่างเนี้ยเขาก็เอา เมนูนั่นแหละไปให้คนที่ชนะเป็นคนเนี่ยส่งเขานะฮะหลายหลายเรื่องครับที่ว่าชุมชน กับ ท้องที่ท้องถิ่นมีของดีอยู่แต่บ่ถูกนำออกมาเนี่ยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเป็นวันที่เปิดตำบลวงเขาช่วยคือ ภายนอกเปิดได้รู้ว่าของเขามีดีแค่ไหนครับขอบคุณครับ ถ้าไปบ้านไหนเขาไปสู่ข้อไก่เนี่ย บอกไก่จริงใจ คือเป็นเมนูที่อร่อยที่สุดของตำบลนะแล้วก็ลาบหมูเนี่ย เอ่อ หนึ่งก็คือเมื่อก่อนน่ะ คนในชุมชนเนี่ยเป็นทำเขียงหมูเนาะเมื่อก่อนที่ว่าเขียงหมูสมัยสมัยก่อนน่ะผมต้องได้ขออนุญาตอย่างเหมือนเดียวเนี่ยดังนั้นพอมีคนทำเขียงหมูปั๊บกิจกรรมต่างๆเวลามีการมีงานเนี่ยก็จะมีมีมีเมนูเนี่ยว่าไก่กับลาบเนี่ยเขาก็เลยดึงขึ้นมา ไปไปวงไหน ถ้าผมมีขั้วไก่ผมมีลาบหมูเนี่ย แสดงว่าหัวใจตำบลวงละ ตำบลวงเลยเป็นไฮไลท์ของตำบลเลยฮะขั้วไก่กับลาบหมูกว้างนะฮะครับ
ไหนยายนะเออยายยิ้มไว้ได้ยาย หมูซีมาแล้วเนาะเออยายครับคือลาบหมูซีปีต้น และชนะเลิศ ได้แก่การลาบแล้วส่งที่ศาลากลางหนึ่งกระมัง
รายการนั้นซื้อขั้วไก่ไปถึงที่บ้าน
ที่สองได้แก่ นี่เด็ดหางยายออมน้อยๆนะจ๊ะก็ เออถ้วยนั่นนะเออ ต่อไปเป็นรายการ เอา ป้าฟองนวลได้แต่เลยอยู่แจงฮะนะ เมื่อก็จะลองเด้อค่าไก่สักสามตัว ตำบลวังธง เอาเอาชมที่บอกเจ้าไผ่ได้ยังนะ อันนี้ชมเชยก่อนนะเจ้าชมเชยนะคะ ชนะเลิศเมนูผัวหลงเมนูแนะนำตำบลวังธงได้แก่ชนะเลิศนะคะขอแสดงความยินดีกับคุณมาริสานะคะได้รับชนะเลิศรางวัลเมนูผัวหลงนะคะมาริสาคือจิกกุ่งทอดค่ะ ขอแสดงความยินดีกับทุกทีมนะคะ ที่ได้รับรางวัลในวันนี้นะคะกับตำบลวังธงนะคะในกิจกรรมเสริมสร้างความความตระหนักรู้ในการฟื้นฟูอนุรักษ์ทรัพยากรดินเนื่องในโอกาสครบรอบหนึ่งปีค่ะการประกาศเจตนารมณ์ขับเคลื่อนประเทศไทยที่ยั่งยืนครับนะคะขอแสดงความยินดีด้วยเจ้าและเราไปเป็นรางวัลดูไหมคะคุณเครือวันดวงแก้ว ค่ะและต่อไปนะคะคุณอินคำตนาด้วยนะเจ้าคุณแม่อินคำเดี๋ยวคุณแม่ขึ้นไปรับข้างบนนะคะและอีกหนึ่งรายกับคุณแม่ทุกท่านนะคะหน้าบ้านสวยงามหน้าบ้านน่ามองค่ะกิจกรรม จากนั้นจะเป็นคุณแม่จันฉายนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะดอกไม้สวยงามขอแสดงความยินดีกับคุณแม่ตุ้ยนะเจ้าและขอขอบคุณนะคะกิจกรรมดีๆโครงการดีๆนะคะจากองค์การบริหารส่วนตำบลวังธงค่ะโดยท่านนายก